สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรนะคะ เป็นหลักหน่วยบน มีด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะ ชน2สูตรนะ จับชนกัน จะมี เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะคะ สูตรน่ะ อาจารย์เคยสอนไปนะคะ ในแนวทางของหลักหน่วยบน EP ที่8นะ แล้วเราลองมาเรียนหลักหน่วยบนในสูตรนี้ที่อาจารย์จะสอนให้นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก593นะท่านผู้ชมตรงนี้เลย เราก็จะ ย้อนไป1งวด เอางวดที่ออก690มาทำเป็นตัวสูตร ตามนี้เลยเนาะ เราจะใช้ร้อยครั้งที่4นะคะ0บวกหน่วยครั้งที่4 0แล้วก็บวก7คงที่ตัวนี้ ทำการบวกกัน0 0 7ก็ได้7 7บวก6เป็น13อันนี้เราได้7กับ3แล้วสูตรที่อยู่ใน EP ที่8นี้ได้2กับ3ก็ชนเลข3นะชนตัวเดียวเลยคือเลข3ออกมาที่593นะคะตัวที่ ช่องชนนี้นะคะก็ ให้เน้นไปตรงนี้เลยเนาะชน ตรงนี้ออก เลข3ใช่ไหม นี่ค่ะเลข3เดี๋ยวอาจารย์ขอ เวลานิดนึง วงกลมเลขคงที่ก่อน ก็คือเลข7นี่แหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่างวดนี้จะได้เป็นเลขอะไรนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่2เดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อยประมาณนี้ งวดที่2นะคะ โอเค ตรงที่ออก593หลักร้อยครั้งที่4เลข7หน่วยครั้งที่4เลข4แล้วก็7คงที่7กับ7เป็น14 4กับ4เป็น8 8บวก6เป็น14ออก504นะคะเอาได้8กับ4และนี้ได้3กับ4ฮะ2สูตรนี้ชนตัวเดียวเลยเลข4 ออกมาที่504นะคะเลข4ตัวเดียวนะคะเข้าเลยเนาะ ต่อไปงวดที่3งวดที่3ตรง504เราจะใช้ร้อยครั้งที่4นะคะ ก็คือ เลข4แล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข6 7คงที่เป็น17นะ7กับ6ก็เป็น13ออก503ได้7กับ3อันนี้ได้2กับ3ก็ชนตัวเดียวเลยเลข3ออก503เนี่ย ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่4นะคะ งวดที่4เราจะร้อยครั้งที่4ตรง503เลข6หน่วยครั้งที่4เลข7นะแล้วก็7คงที่7กับ7ก็เป็น14 4กับ6เป็น10ได้0 0บวก6ได้6ออก3 3 6หลักหน่วยก็เลข6นะคะและอันนี้0ก็6แล้วก็6กับ7ชนเลข6นะชนตัวเดียวนะคะเลข6อย่างนี้เลยเนาะ6ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่5 5งวดนะ5งวดตรง336ร้อยครั้งที่4ร้อยครั้งที่4ก็เลข6หน่วยครั้งที่4เลข8 7คงที่7 2 14เป็น15 5กับ6ก็เป็น11ได้1 1บวก6เป็น7ออก0 4 1เลข1นะ อันนี้ได้1กับ2นะ ก็ชนตัวเดียวที่ เลข1เลข1ตัวนี้ก็เดินนะคะ สำหรับสูตรที่อาจารย์แนบมาให้นี่อยู่ใน EP ที่8นะคะคือสอนไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ อาจารย์สอนสูตรที่2ให้นะคะ ก็041เนาะ ว่าต่อมาก็คือร้อยครั้งที่4นะคะร้อยครั้งที่4เลข0หน่วยครั้งที่4ก็เลข0แล้วก็บวก7คงที่007นะก็ได้7บวก6เป็น13บวก8 6 7แล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้7กับ8นะคะ7กับ8ชนตัวเดียวนะคะคือเลข7ออกมาที่8 6 7 ตัวนี้เนาะเลข7ที่เราต้องการนะ ใส่สีที่เป็นเลข7ก่อน นี่เลย ที่เรามาเช็คงวดที่เราจะใช้เลยนะคะ งวดที่เราจะใช้ของวันที่1กันยายนนะคะเป็นหวยสัญจรเนี่ยแหละเนาะเราก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะแล้วตามมานะคะตรง2ตัวนี้เลย7กับ8นะคะใช้เลข7กับเลข8ก็คือร้อยครั้งที่4แล้วก็หน่วยครั้งที่4บวกกัน7กับ7ก็เป็น14 4กับ8เป็น12ได้2บวก6เป็น8ตัวนี้สูตรนี้ได้2กับ8สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะได้7กับ8ให้ชนตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเลข8จะมาหรือไม่เนาะ ก็เราก็ดูสูตรอื่นๆเป็นหลักการด้วยนะคะแล้วเราก็เอาหลักสิบที่เราทำได้เราตามต่อของงวดที่แล้วเราได้เลข6นะคะงวดนี้เราก็ได้เลข7ถ้าเราเอามาจับ2ตัวนะเป็นเราก็จะได้เป็น หลักสิบใช่ไหมเลข7นะ7 8นะคะท่านผู้ชม จะมาหรือไม่เนาะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เอาเลข7ที่เป็นหลักสิบไปจับก็ได้จับแต้มหรือเอา8ที่เป็นหลักสิบไปจับแต้ม ก็ได้นะคะ อันนี้เลข8ที่มันชนนะ รอผลเลย ของงวดวันที่1กันยายน โดนนิดเดียว สมุด เคลื่อนที่เลย1กันยายน จากช่องนะคะที่คำนวณให้ดูไปหมาดๆนี่เลยก็ Me De Channel นะคะ แบบนี้ แล้วตัว หลักสิบเราก็ได้ตัวเดียวอันนี้ได้ตัวเดียวนะคะมันจะเป็นไปได้ไหมคะว่ามันจะออกมาที่ เป็นบรรทัดหน่อยนะ7 8นะคะ7 8มาด้วยกันเลยเนาะ7 8มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะอะไรก็เป็นไปได้หมดเนาะแล้วถ้าเกิด เลขคี่นะคะหลักร้อยก็จะเป็น1ตัวแรกเลย1 7 8แล้วถ้าไม่ชอบ1ก็3 7 8 3แล้วก็5 7 8 7 7 7 8แล้วก็9 7 8นะคะ ถ้าเราใช้แต้ม3ตัว มาตัด แล้วก็ดูว่าตัวไหนมันได้แต้ม หรือว่าใครจะ ถ้ามานะกรณีถ้าตัวเนี้ย2สูตรนี้มันเข้ามันจะเป็นเลข8อาจารย์ก็จับให้แบบนี้นะคะ แล้วเอาหลัก10ที่เราทำได้เลข7ตัวเดียวมาใส่แล้วเอาหลักร้อยที่เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะมาจับมา2ตัวก็คือ7 8 แนวล็อก2ตัวบนนะคะท่านผู้ชม7 8ก็มีอยู่นะคะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด5ตัวอาจารย์วางไปให้แล้วเนาะเดี๋ยวก็ไปเปิดให้ดูอีกทีในโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะมี7 8ใช่ไหม8กับ8เป็น16เนาะ อันนี้แต้มได้อยู่นะคะแต้ม6แต้มรวมนะ แต้ม6ได้นะคะ อันนี้เป็น10เป็น18นี่ก็ได้อยู่นะ แต้ม8มีนะคะ อันนี้12 2กับ8เป็น0 5 7 8อันนี้ไม่ได้แต้มเนาะ อันนี้แต้มอะไรนะแต้ม0นะไม่ได้7 2 14 4กับ8เป็น12อันนี้ก็ไม่ได้แต้มนะ9กับ7เป็น16 6กับ8ก็เป็น14 9 7 8นี่แต้ม4อันนี้ก็ไม่ได้แต้มเหมือนกันถ้าตามแต้มก็ได้แค่2ชุดนะคะ1 7 8กับ3 7 8 2ชุดนี้ ถ้าใครไม่ชอบแต้มก็ เลือกด้วยตัวเองเลยเนาะ อันไหนได้อันไหนไม่ได้นะไม่ได้ก็เป็นสำรองไปเนาะก็เป็น เผื่อแต้มหลุดนะคะท่านผู้ชม ก็ลักษณะแบบนี้เลย หลักร้อยนะคะงวดที่แล้วเป็นแนวทางของเลขคู่ก็เข้างวดนี้เป็นเลขคี่ก็ลองใช้ดูนะ1 3 5 7 9อย่างนี้ค่ะ โอเคตามนี้เลยเนาะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะที่อาจารย์เขียนไว้นี้ก็คือร้อยครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวก7คงที่ อันนี้ก็คือสูตร สูตรที่หลังสอนให้นี่ส่วนสูตรนี้ก็ไปดูใน EP ที่8นะคะ ประมาณนี้เลย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ง่ายๆด้วยนะคะก็ตัวเลขก็ได้แค่ตัวเดียวนะคะ2ตัว มากับระยะสั้นๆนะคะท่านผู้ชมไม่แน่อาจจะเข้าก็ได้นะเลข8นี้ก็จะอยู่ใน สูตรใดบ้างนะคะ ก็มี10หน่วยบนเดินดีใช่ไหมก็มี5 7 8 1นั่นก็ได้อยู่นะคะก็มีเลข8มาได้ถึง3ตัวเลยนะคะ สูตรนี้อาจารย์ก็ค่อนข้างชอบอยู่นะคะ10หน่วย เน้นให้หน่อยเนาะก็มี5 7 8 1นะคะ5 7 8 1ที่เราคำนวณมานี้เลข8ก็อยู่ใน10หน่วยนี้ด้วยนะคะก็โอเคอยู่นะแล้วหลัก10ที่เราคำนวณได้ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแนวทางของเลขคี่อยู่ถึง2ตัวก็คือ5กับ1ถ้า5มันไม่ได้แต้มแต่ถ้า1ได้แต้มแล้วสูตรนี้สามารถมาได้ถึง3ตัวหลายงวดเลยนะ5งวดได้มาคะเข้า3ตัวหมดเลยนะคะ จะจำไม่ได้นะน่าจะเป็นงวดที่ออก5 9 3อะไรแบบนี้นะลักษณะแบบนั้น นี่ค่ะตามนี้ อาจารย์ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไป คำนวณสูตรระยะยาวแบบ3ตัวให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะคัดเลือกให้นะคะคือสูตร A ถึงสูตร Z อาจจะเลือกมาสัก5สูตร3สูตร4สูตร5สูตรอะไรแบบประมาณนี้พอนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเลือกแต่สูตรที่ดีๆที่เราคุ้นชินนะคะสูตร A ถึงสูตร Z จะมีทั้งหมดประมาณ28สูตรนะคะ28สูตรเดี๋ยวเลือกให้สัก5สูตรแล้วกันโอเคตามนี้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ